ลมลมมื้อนี้กับพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีตอนสวยๆลมใส่บุญละหาโคก ว่าเอาจะได้สะยังอยู่เทิงฟ้าอยู่บ่ ยังดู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  สบายดีป่าลุงเพลงน้อยก็ตื่นแล้วป่าลุงเอ้ย เด่นปืนเพิ่น จะได้ซื้อถ่านมาใส่ให้อีกแล้วมันสิเบิด
กินบ่
กินบ่เค้กนะ ตั้งวงเก่าหั้นแล้วเปื้อนจังมาเช็ดเทื่อเดียว เออ
กินเยอะ ปักกิน
แซ่บบ่น้อย โอ้โหเพิ่นน่ะ หาเฮ็ดหยังลูกยิงปืนบ่ยิงไอ้เนยแม่ ยิง ดืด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  เนยกินเค้ก
พ่อเลย
ยังเขาไปสากโทรศัพท์มาเด้อซะ มาเด้อ โทรศัพท์ จะบอกเอากิ๊บหนีบไว้แน่ปะลุงว่ะ บ่มักบ่ จะก็มัดขึ้นทางหน้าแล้วก็
ปีหน่อย
ปีหำหน่อย ได้เล่นบุญบ้านนาโมง วันที่
แม่สิเบิดแบดไว้
28บ่บุญบ้านนาโมง จ้าเฮ้ยนะ
กินด้วย
เอาไหมร้อย ให้พี่กิน กินบ่ บ่กิน กิน
กินเยอะ
กิน มาหาใส่เสื้อแขนยาวแน่เจ้าก็ได้ นั่งลงลูก เก็บของให้แน่น้องเนยโอ้ พระเอกเฮาเฮ็ดตึกๆตั้งๆอยู่
บ่แม่นอันถล่มตึกเว้ย
<laughs> เจาะกำแพงก็
โย่
กิน หน่านะยิ่ง จังนั้นข้าวเดียวเบิด ไปบุญขึ้นก็บ่ได้หยังหลายพี่น้องซื้อบักเกี้ยงบ่บักฮามมาซื้อไข่ ซื้อบักเกี้ยงซื้อขนม โดยม่วนๆม่วนๆ อาหารเช้ามาเด้อป้าลูกกินข้าวเช้านำกันเด้อเบิดสุขุสุคนโหยังมีอยู่ไข่หนึ่ง กินไข่เดียวบ่ ไข่เป็ด
ถ้าไปกินเก่า
กินก็กิน
ดับ
นั่งลง
ดับดิบแต่มี
ดับดิบแต่มี
ถ้าหมักว่านี่แหละแล้วคันคันว่าอย่างกับคันนอนก็ละซะ
ใส่ลูก
คันนอนนะ
มาจ้า
ถ้าว่าเนี่ยคันนอนเนี่ย
โดยลูก
ฮะ
จะสิตั้งวางได้มันจะสิแจ้ง เฮ้ยตั้งวางได้จะสิแจ้ง
พี่พี่ กินข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวเช้าเอาหน่อย เอาหน่อยเห็นยัง เดี๋ยวเอาซีนให้น้องหน่อยไว้ ตอนหนึ่งลุกหรือยัง
แกะก่อนเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อ
แกะ
ม่วนบ่หามื้อเด่นเมื่อคืน
แกะผ้าให้น้อง
แกะเห็นยัง
แกะผ้าให้น้อง
ผักกระเดาพี่น้อง ดาวแซ่บๆ
ข้าวหมูกากินน้ำจับไปแล้ว
เป็นหยังสิบกะ แกะบ่ได้กับบ่แกะซะเลย อืม
แล้วลูกเจ้า ฮือเป๊ะ
เห็นยังเห็นนะ
สบายดีป่าลุง โอ้บอกฮุงมียางเอายิงปืนยิงปืนนี่
บ่ตรงนี้ปะ
คือมันยิงอยู่พี่
แซ่บเหมือนกันพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
เบิร์นเบิร์น
กินน้ำขาว กินได้ยิ้ม มันเป็ด มันเป็ดเลยมันเป็ด มันเป็ดว่าซิมมันเป็ด บังป้า บุเฮ็ดอ่ะต้องกินเลย
ไปที่ซีนเพิ่นขอเป็น
เนี่ยบอกกินเผ็ดมาว่ะ
เลย
กินเหมือนกัน มันจับของคุณนะ มันจับตัวนี้เหมือนกินได้เหรอ ตัวนี้ เอ๊ะมันจับตัวนี้เหมือนกิน นี่กินคือพอ เอ๊ะแฮม แฮม
บ่กินบ่กินกินแล้ว
เออเออ อะไรวะซอส รอดเกลือ
โย่
นั่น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 
เป็นยังลูกเป็นยัง
ของฟรีมากเลยนะ
ของตีนนะ
เดี๋ยวป้อนค่ะเรื่อง
เป็นยังดอกคุบหนูซื้อ
ของหนูไง เออหนู
ไอ้ตัวใหญ่บ่นี่อู้เอามาป่นกินได้นี่มาละกินได้นี่โอ้แซ่บไอ้นี่มาทำจะคุบหนูได้โอ้คุบหนูก็ยิงปืนตีบาทนี่
ไงเลยคุณเนี่ย
ยิงจับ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 น่ะ
นู้น
ฮะ
นู้น
ได้หนูอยู่
มาลาบมา
เออหนูตัวใหญ่เอาไปให้พ่อลาบเด้อ พ่อก็มาเนยลาบเด้อ เอากินแซ่บๆไปเด้อ โอ้อืมเปิด ของบ่ของคอไว้บ่
ทำไมก็จะทำให้มันใหญ่มากให้มันกินผักกระเดาเยอะ
ไปยังคือบ่กิน
กิน
กินนะ
ขม
สบายดีปะลุงหรือยัง น้ำหน่อยสบายดีปะลุงนะ
ขมไหม กิน ขม กิน
ผม มาเป็นจะเอาเป็นชิ้นไหน
นั่งตัก
ไปกิน
โอ้ย แต่ง
แล้วก็อย่าให้อร่อยก่อน ให้เรากินหมดเลยหนึ่ง
บ่ต้องชิมต้องเติมนะ
กระเดาดีนะ
กินเลยนะ
กินหลายๆโล
นี่ประโยชน์ได้มันนอนรับดีเด้อนี่ผู้ใดวะ
บ่ให้ซิม
นม มัม
สบายดี
หวาน
โอ้หวานผูเนอะพักกระดาหวานมั้งครับ
หวาน
เอาเอาลูก
มันยังไง
หวาน
เนื้อร้ายหรอ
โอ้มาห้ามก็สิร้องบาทนี่
อืม
เอ้ยว่าหวาน น้องกำลังสิร้อง
จับสิ
หวานหวานแห้งหวานแห้ง หวาน
เสย ของแท้ เสย
โอ้มาห้ามก็เก่งแท้
อ๋อเลย
อ่ะ บ่หวานมันว่ะ บ่หวานมันว่ะ
ดูสิล่ะ
ไพ่ตัวบังคับเหรอ
ให้ตัวฉี่ดู นี่ เอาในตัวมาห้ามบ่เออ
ตัวบหวานตัวบหวาน น้ำกินแล้วบ่คือกินเลยเนาะ
ดอกมันหวานหรือดอกมัน หวานทำหน่อย ดอกมันหวานแฮง
กินทำนี้มันจังหวาน กินหน่อยแล้วมันขม
จะกินได้ไหมนะสิ่งนี้ ไอ้เรื่องกินบ่อยากกินลูก
ถ้าพอเราไปแข่งกินผักกะเดาพอเราชนะเยอะ
บ่หรอก
มีผู้กินได้หลายกว่าเราอีกเนาะ ชนะอะไรที่
ที่สอง
สามที่สี่หรอกคิดว่า
ไอ้ที่10
หลับสบาย
ให้อ้าปากกว้างไม่ได้ละ
ผู้เช้าก่อนห้ามบอก
ดึงหัวพมาหน่อยเนาะ
ก็แบบไปจี้นะฮะ
อือ
เจ้าก็
ใหญ่ฮะเลย
ประมาณสามกันเลย
มันจะน้อยยัง
ประมาณสามกันไปหาดึงหัวเนาะเนาะ
อืม หมอนี่ว่าจูงูแล้วหมอนี่
อืม
กูเลย
เขาตีกับโบจักตีขึ้นแล้วคนนี้ คือจะแน่เบิ่ง
เขาตีไทยบอกเลย
หลุดอุ้มเอาหลุดอุ้มเอาเอ็งเนี้ยเอาอยู่
หมอแล้วแลนมาตบหลังห้อยว่ะ แน่นอน
ก็ลองค่ะ
กูกอดมาห้ามเลย
ตบลังค่ะ
กูบังหัน
แห้งเยอะ
มาเลยเรามายืนเชิงอยู่
หมอนี่หูหูนะมันมันก็แย่เบิ้งเลย
เบิ่งเชิญมองกับมองอยากหายอยู่เนาะ
เข้ากอดหมอไหวเขากอดหมอนอนลงหมอก็อย่างไรหมอก็ชื่อๆนั่นแหละ
เขาคือมาก่อนบังคับ
เกิดก็มาแล้ว มาไปแกะเรื่องเนาะ
เรื่อยไม่เนาะ เออ
ทำไมใครเอา แล้วคุณได้บอกเลย เอาไว้ระวังจำเด็กน้อยๆด้วย ระวังจำของเขาเหมือนแหละ
เอาไปที่ป่าเอ้ย
เอาไว้จำหน่อยอ่ะจักหน่อยเริ่มบอก
ไปที่ป่า
แม่ไม่เถอะ
ได้ไปหาต้อง พ่อใหญ่กับพ่อมันใหญ่มาเบิ่ง
จะพาไปสิจ้ะ มียังเค้ก
คิดได้ยังเห็น เห็นแล้วมันก็ให้เรามาเช็ด ว่าจะนี้ จบว่าจะชิมเข้าไปกินนี่เลย
ขึ้นมา
ได้ด้วย คนกินคนปวดหัวนะ ไม่ยุ่น
ฮะ
มัน
ไปใช้
ได้แล้ว
แล้วก็
พบกันใหม่พี่น้องเอ้ยสบายดี
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายไปลูกไง
บ๊ายบายเร็ว
ไม่น้ำเบื่อแล้ว